เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวแผนนี้กันนะทุกคนก็มาเลือกที่ทีมนี้เลยนะกันนะครับมากันที่เอเชียชิเนียนะครับแล้วก็เจลิก2นะครับแล้วก็ ยามากาตะนะครับผม มอนตาดิโอนะครับแล้วก็กด default ไปนะครับแผนที่เราได้จะเป็นแผนนี้นะทุกคนก็เป็นแผน 4-2-1-3 นะครับวันนี้เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่าแผนนี้เป็นยังไงนะครับตัวนักเตะเราก็จัดลงเลยแล้วกันนะครับจัดตามที่แบบเรามีในแต่ละตำแหน่งนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละ ID ว่ามีแบบไหนเนาะนะครับในส่วนของตัวนักเตะนะครับ ก็จะเป็นกลางรับ2ก็ได้นะครับหรือว่าจากกลางรับ1นะครับแล้วก็กลางทีมเว็บ1อะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในแมตช์กันเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับแผนนี้นะทุกคน ในส่วนของแผนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของแผนที่ ขึ้นเกมริมเส้นนะครับแล้วก็บุกตรงกลางนะครับผมกลางในที่นี้คือเน้นเป็นกองหน้านะครับที่จะคอยป้อนบอลให้ปีกนะครับผม โค้ชที่ใช้นะครับสำหรับแผนนี้ก็จะเป็นในส่วนของเจอร์เกนคล็อปนะครับสไตล์นะครับสไตล์การเล่นที่เหมาะนะครับก็ เป็นต่อบอลก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น quick counter ก็ได้นะครับสำหรับแผนนี้หรือว่าแม้กระทั่งเอาไวก็ยังสามารถเล่นได้นะครับคือมันก็เล่นได้ทุกแบบนั่นแหละนะครับสำหรับแผนที่มีหน้า3ตัวนะครับผมสำหรับการขึ้นเกมนะ โอเค มาดูกันที่จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ติดแล้วครับ การขึ้นเกมเนี่ยผมสังเกตได้ว่านะแผนนี้นะครับเดี๋ยวรอได้บอลก่อนมาครับ การขึ้นเกมนะครับการขึ้นเกมจะพักบอลตรงกลางนะครับเห็นไหมตรงกลางนะครับชิ่งต่อกันนะครับแล้วก็ออกปีกแบบนี้นะครับจังหวะนี้ตัดเข้าในมาจังหวะนี้ได้ปั่นหรือไม่ยังเลยครับก็จะเป็นการใช้แผนนี้นะครับผมไม่ว่าจะปีกซ้ายปีกขวานะครับก็ สามารถที่จะตัดเข้าในได้นะครับนี่ครับดูจังหวะนี้ครับลองปั่นดูจังหวะนี้ไม่หนีมือเท่าไหร่ครับแล้วก็อาจจะไม่มีพื้นที่เท่าไหร่นะครับแล้วมาดูเกมรับครับเกมรับของแผนนี้เป็นไงโดนมาจังหวะนี้ยังเอาอยู่ครับ ข้อเสียนะครับข้อเสียของแผนนี้คืออะไรข้อเสียเนี่ยคือตรงกลางนะผมตรงกลางที่มันเป็นกลางรับยืนห่างๆนะ2ตัวนะครับคือตรงนั้นจะทำให้คู่แข่งเนี่ยผ่านบอลขึ้นมาแดนกลางของเราได้ค่อนข้างง่ายนะครับผมสำหรับแผนนี้นะครับแต่ถามว่ากองหลังเนี่ยเป็นยังไง กองหลังเนี่ยก็ค่อนข้างเหนียวแน่นอยู่นะครับผมแล้วมาที่จังหวะนี้ครับเอโต้เอาเลยครับฟันไหนคืนมาเอ้าแล้วเข้าทางนะครับเอโต้ปั่นเลยครับลูกนี้เรียบร้อยครับ 1-0 ไปแล้วครับทุกคนแล้วมาใหม่ครับเอโต้พักมาเปิดก็ได้นะครับสำหรับแผนนี้ก็ให้หลังขึ้นมาเปิดนะครับผมแล้วก็ขึ้นโขกแบบนี้แต่ยังไม่ดีเลยครับจังหวะนี้แล้วมาดูเกมรับใหม่อีกครั้งหนึ่งครับจังหวะนี้รอดไหมไม่น่ารอดนะครับแบบนี้โอ้โห นี่แหละครับคือกองหลังเนี่ย ก็ช่วยกันดีนะครับแต่ข้อเสียของแผนนี้เลยคือจะโดนตัดในส่วนของกลางนะครับผมเพื่อที่แบบ ฝั่งคู่แข่งเนี่ยจะขึ้นเกมแดนกลางมาได้อย่างพลิ้วเลยนะครับเนื่องจากว่ามันไม่มีกลางรับที่แบบยืนตรงกลางเนี่ยมันจะยืนข้างๆกันทั้ง2ตัวนะครับก็เลยแบบ อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์มากนะครับผมถ้าใครเน้นกองกลางที่แบบเน้นกลางที่แบบแน่นๆนะครับใครที่เป็นสายกลางแน่นๆเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์แต่ว่าถ้าเน้นเกมรุกนะครับหรือว่าขึ้นนะครับฝั่ง2ฝั่งได้เนี่ยก็คือแผนนี้ตอบโจทย์อยู่นะครับผมแล้วมาที่จังหวะนี้ครับจ่ายเข้าในมาให้โฟเดนลองปั่นดูยังติดเลยครับจังหวะนี้ รูดิเกอร์ดักได้แล้วมาที่โฟเดนอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะนี้เข้าขวาครับลองปั่นดูก็ยังโดนฟานได้เหมือนเดิมครับก็อาจจะยากนิดนึงนะครับถ้ายิงจากแถว2นะครับสำหรับแผนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะคู่แข่งแบบไหนด้วยนะครับผมสำหรับการเล่นนะครับในแต่ละแผนการโจมตีของแผนนี้นะครับผมก็จะโจมตีจากปีกนะครับริมเส้นนะครับแล้วก็หน้าเป้านะครับผม กองหน้าตัวหน้าเป้านั่นแหละนะครับผมจะพักบอลยิงเลยก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งเราจะขึ้นบอลแบบนี้นะครับเนี่ยให้กองหน้าพักบอลให้เรานะครับแล้วออกปีก นะครับดูนะครับปึ๊บนี่แทงแบบนี้ก็พอได้อยู่แล้วโดนตัดครับจังหวะนี้ มาใหม่ครับ มาใหม่ออกปีก ออกปีกหลุดไหมไม่หลุดเลยครับจังหวะนี้เกือบหลุดเหมือนกัน แล้วก็คืนหลังไปเลยนะครับผมถ้าหมดเวลาแล้วเราก็เอาแค่สกอร์แบบชนะก็พอนะผมไม่ต้องไปเน้นอะไรมากนะครับผมในแต่ละแมตช์ก็พยายามคุมเกมรับดีๆนะครับผมหัวใจสำคัญเลยในการเล่นนะครับผมก็เกมรับเนี่ยเป็นหลักเลยนะผมที่เราจะไม่แพ้เขานะครับถ้าเกมรับเราดีเนี่ยเราก็จะมีโอกาสชนะเยอะนะครับแล้วมาจังหวะนี้ครับแมตช์ที่2ครับต่อให้2แมตช์ไปเลยแล้วลองปั่นดูจังหวะนี้ก็ติดเซฟเลยครับเนย์มาร์ซ้ำอีกทีก็ยังไม่ผ่านอริซอนครับแล้วถ้าใครเป็นสายตัดในก็ใช้ได้นะครับสำหรับแผนนี้ก็ตัดเข้ามายิงแบบนี้เลยนะครับผมก็ได้เหมือนกันนะครับหาแบบ ตัวปีกที่มี speed ความเร็วนะครับผมอย่างเนย์มาร์อันนี้จะเน้นเป็นร่าง big time นะครับผมหรือจะเป็นเมสซี่เติม103ก็ได้นะครับผมอัพ speed ให้เยอะๆนะครับผมแล้วก็มาตัดยิงเข้าในนะครับถ้าใครเป็นสายตัดยิงเข้าในก็สามารถที่จะทำได้นะครับสำหรับแผนแบบนี้ นี่ครับจังหวะหลุดก็มีนะทุกคน แต่จังหวะนี้ล้ำหน้าไปแล้วครับ ก็ข้อดีเนี่ยจะเป็นในส่วนของเกมรุกค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับแผนนี้แต่เกมรับเนี่ย พี่แมวมองว่าถ้ากลางแน่นกว่านี้จะโอเคอยู่นะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ย เหมาะกับแผนไหนนะครับผมลองเล่นดูก่อนก็ได้นะครับผมว่ามันเข้ามือไหมนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ยูเนลให้คะแนนก็ให้ไปที่ 7.0 ละกันนะครับสำหรับแผนนี้ก็ถือว่า เป็นแผนที่เล่นเกมรุกได้ค่อนข้างดีนะครับผมใครที่เป็นสายรุกจ๋าๆเลี้ยงบอลดีๆเนี่ยแผนนี้ตอบโจทย์นะครับแต่ว่าถ้าโดนสวนตรงกลางเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่ากลางเนี่ยจะโล่งเลยเนี่ยเห็นไหมนะครับจังหวะโดนสวนโดนอะไรเนี่ยคือหลุดทั้งแผงนะครับผม แต่ว่าจังหวะนี้รับได้สบายนะครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับผมแต่ว่ากองหลังเนี่ยจะ ยืนตำแหน่งค่อนข้างโอเคอยู่นะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะหลุดจากตำแหน่งกองกลางมานะครับผมถึง ประตูเลยนะครับผมในแต่ละแมตช์นะครับเท่าที่ทดลองมานะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแผนนี้ ไปลองกันดูแล้วกันนะครับผมก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอรีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม